บ้าอำนาจ พฤติกรรมบางอย่างของคนบ้าอำนาจ ประชาชนผู้เสียภาษี ผู้เป็นเจ้าของประเทศ ลองตรวจสอบดูว่า ผู้นำบ้านเมืองเรานั้น ใครเป็นคนบ้าอำนาจบ้าง 1. คุกคาม คนบ้าอำนาจจะปกป้องอำนาจของเขาเองด้วยการคุกคามคนอื่นก่อน ไม่ว่าคนอื่นอยากได้อะไร เขาจะหาข้ออ้างมาตำหนิคนอื่นที่คิดอยากได้สิ่งนั้น เขาจะพยายามทำให้คนอื่นรู้สึกผิดหรือละอายใจที่คิดอยากได้ หรืออาจทำให้คนอื่นรู้สึกอ่อนแอ เยาะเย้ยให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า โดยคนอื่นอาจไม่ทันสังเกตว่าเขาคุกคาม เพราะมัวแต่ยุ่งสำรวจว่าตัวเองคิดผิดไปหรือเปล่า 2. ตะล่อมให้เชื่อ เขาจะไม่ใช้กำลังให้คนอื่นเหนื่อยเมื่อยล้า แต่เขาจะเอาชนะคนอื่นง่ายๆ ด้วยการตอบตกลงให้ตายใจก่อน เขาจะกล่อมให้คนอื่นเชื่อว่าได้รับสิ่งที่อยากได้ แต่ในที่สุดเขาจะทำให้เรารู้ว่า เขาไม่มีวันยอมง่ายๆตามที่คนอื่นคิด คนอื่นต้องการ 3. หลอกให้งง เขาจะครอบงำคนอื่นโดยใช้วิธีทำให้หัวหมุน ปั่นป่วน สับสน และรู้สึกว่าสิ่งที่อยากได้มันช่างยุ่งยากเหลือเกิน จนคนอื่นยอมแพ้ และคิดว่าปล่อยตามใจเขาจะดีกว่าที่จะต้องหัวหมุน ปั่นป่วน และสับสนขนาดนี้ เขาอาจจะส่งเสียงเอะอะเอตโรให้คนอื่นยิ่งตื่นตระหนกตกใจมากขึ้นไปอีก หรือเขาอาจใช้คำสุภาพเรียบร้อยหวานหูบอกว่า เขาทำเพื่อปกป้องประโยชน์ของคนอื่น คนอื่นควรทำตามที่เขาบอกดีกว่า 4. ประชดประชัน พวกบ้าอำนาจจะทำให้เรากลัว เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ และไม่ให้เราได้สิ่งที่เราต้องการ ถ้าจำเป็น เขาจะทำเรื่องบ้าคลั่งเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองไว้ 5. เล่นละครตบตา เขาจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่า สิ่งที่คนอื่นต้องการนั้นทำให้เขาเหนื่อยล้า ปั่นป่วน และสับสน 6. ใช้อำนาจเกินปกติ เมื่อคนอื่นมีความต้องการในสิ่งใด เขาจะกระทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้คนอื่นได้ในสิ่งที่ต้องการนั้นๆ ผิดถูกไม่ว่ากัน ดังสุภาษิตของอดีตผู้นำเมืองจีนที่ว่า แมวสีขาวหรือสีดำก็ได้ทั้งนั้น ขอให้จับหนูได้ก็พอแล้ว วันนี้พวกเราผู้ถูกปกครองทั้งหลายมาร่วมด้วยช่วยกันตรวจสอบนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่า เป็นผู้นำที่มีพฤติกรรมบ้าอำนาจหรือไม่ 1. คุกคาม เหตุการณ์เมษาเลือด การสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปสู่พรกฉุกเฉิน สลายการชุมนุม สั่งปิดสถานีวิทยุโทรทัศน์ดีสเตชันและสถานีวิทยุชุมชนของเครือข่ายกลุ่มคนเสื้อแดง สถานการณ์ในวันนั้นถูกสร้างขึ้นมาจริงหรือไม่ มาถึงบัดนี้ทุกคนก็ได้รับรู้ร่วมกันแล้ว ล่าสุดการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณถูกกระทำโดยมีการเปิดประเด็นขุดคุยทั้งเรื่องการทำงานและเรื่องส่วนตัวมาตลอดไม่เว้นแม้แต่เรื่องของบุตรสาว เรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนับแต่เหตุการณ์เมษาเลือดเป็นต้นมาเป็นการกระทำของผู้ที่มีอำนาจรัฐ เป็นผู้บังคับบัญชาของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมกับกลุ่มพันธมิตรเดิมที่เคยร่วมกันโค่นล้มพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย 2. ตะล่อมให้เชื่อ ปัญหาสำคัญปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นต้นเหตุความแตกแยกในบ้านเมืองเราทุกวันนี้ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช 2550 ที่ร่างโดยอำนาจของทหารที่ร่วมกันปฏิวัติเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ทำลายล้างฝ่ายการเมืองฝ่ายที่ต่อต้านอำนาจของพวกอำมาตย์ภายหลังสถานการณ์เมษาเลือด ประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกสุดที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองในวันนั้นเอง นายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแสดงความคิดเห็นพูดในทำนองว่า ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงจะแก้ปัญหาความแตกแยกของพี่น้องประชาชนได้จนกระทั่งมีการนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อพิจารณาเหตุการณ์เมษาเลือดและการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วมาบัดนี้แนวคิดความต้องการแท้จริงของนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบได้ 3. หลอกให้งง นายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดยการยุบสภาเป็นการพูดหลายครั้งหลายโอกาสหลายสถานที่แต่การพูดแต่ละครั้งมีเงื่อนไขตามมายุบยิบเหมือนกับไข่ยุงในอ่างน้ำ จนกระทั่งพี่น้องประชาชนไม่รู้ว่า นายกรัฐมนตรีจะยุบสภาคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนจริงหรือไม่และไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ 4. ประชดประชันเหตุการณ์เมื่อครั้งร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงตั้งกระทู้ถามสดเรื่องซีดีคลิปเสียงนายกสั่งฆ่าประชาชนในการสลายการชุมนุมเมษาเลือด เราจะได้ยินกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่านายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะโต้ตอบเปรียบเปรยถึงขนาดว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเกิดเป็นหมา 5. เล่นละครตบตาเราจะเห็นได้ว่านายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทำงานตลอดเวลาไปโน่นมานี่อยู่เสมอลักษณะเป็นคนทำงานหนักมากแต่งานที่ทำนั้นจนถึงบัดนี้ประชาชนยังสัมผัสไม่ได้เลยว่าการทำงานหนักของนายกประชาชนเราได้ประโยชน์อย่างไรหรือว่าเป็นเพียงละครสร้างภาพตบตาแค่นั้นเอง 6. ใช้อำนาจเกินปกติ การที่นายกใช้อำนาจนำพระราชบัญญัติเกี่ยวกับความมั่นคงมาบังคับใช้ล่วงหน้าในครั้งก่อนวันที่ 5 กันยายน 2552 ที่กลุ่มคนเสื้อแดงนัดชุมนุมใหญ่ ขนกองกำลังทหารตำรวจมาเต็มอัตราศึกเสมือนจะทำศึกใหญ่กับประชาชนอีกครั้งดังเช่นเหตุการณ์เมษาเลือด เป็นการใช้อำนาจที่เสียเปล่าแต่ก็ไร้คนรับผิดชอบในเรื่องนี้ทั้งที่เป็นการบริหารงานที่ไร้ประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิงและมาครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่กลุ่มคนเสื้อแดงจะนัดชุมนุมใหญ่ครบรอบ 3 ปีการปฏิวัติรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2552 นี้ นายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็จะใช้อำนาจล่วงหน้าอีกครั้งเช่นเคย จากพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทั้ง 6 ประการดังกล่าวข้างต้น ขอให้พี่น้องเราสรุปเอาเองก็แล้วกันว่าเป็นคนบ้าอำนาจหรือไม่